สิบแปดบวกโลกสวยเหมาะเชิญ คุณแม่ช่วงนี้ก็ไม่สบายนะคะ คุณแม่เพื่อนๆค่ะเย็ดเคค่ะบ๊ายบายค่ะ เย็ดเคคุณแม่กินโจ๊กค่ะ
อีสัตว์ โคตรเกลียดเลยแตกกูเนี่ย
เนื่องจากว่า เห็นคลิปพี่คนที่ขายกาแฟเย็ดเคนุกกี้อะไรอยากจะพูดมากค่ะ ก็สิบแปดบวกนะคะเพื่อนๆ
โอ้ยหมากระเหย่งเย็ดอีกกะหรี่สามร้อยยอด
โอ้ย
สัตว์เอ้ย
คุณแม่เพื่อนๆค่ะเย็ดเคคุณแม่ยิ้ม เย็ดเทเย็ดเคคุณแม่เทพยิ้ม <laughs> เย็ดเคคุณแม่เทพตีนุกกี้ค่ะเพื่อนๆเย็ดเค
สัตว์เอ้ย
อย่าเราอย่าเอาไปลอกเลียนแบบนะคะ เราเล่นกันแบบว่าสิบแปดบวกนะคะนี่คุณแม่เขารู้นะคะ
เป็นไรกูไม่รู้ สัตว์
นี่เย็ดเคค่ะนุกกี้ซื้อปลาทอดมาค่ะ
ของกู
นุกกี้ไปซื้อนะโจ๊กที่สามัคคีมาตลาดกรมชลนะคุณแม่เย็ดเคอร่อยมากเลยค่ะร้านนี้เย็ดเค
ไอ้นกมึง เดี๋ยวกูแดกไม่ลง
ช่วงนี้คุณแม่กำลังฟื้นตัวค่ะเย็ดเคนุกกี้ดีใจมากเลยค่ะคุณแม่เทพเย็ดเค
มึงเอาเงินไปกูถอนฟันกูฟื้นน่ะ
รอแป๊บหนึ่งสิ้นเดือนเย็ดเคคุณแม่ใจเย็น โอ้ยแม่ยิ้มได้แล้วทุกคนดีใจเลยอ่ะเย็ดเค สามสี่วันแบบโซมมากอ่ะเพื่อนๆนุกกี้ต้องดูแลคุณแม่เทพเย็ดเค
มึงดูตอนไหนวะไอ้นุก
หนูก็ดูนี่ไงซื้อโจ๊กซื้ออะไรไม่กินอ่ะ
โอ้โห อีเหี้ย
โอ้ยดีใจมากเลยค่ะเพื่อนๆเย็ดเคคุณแม่เทพด่าได้แล้วกินดีๆแม่ เพื่อนโซเชียลเขาคิดถึงเป็นอาทิตย์แล้วไม่เห็นเลยเย็ดเคป่วยตลอดเลยเย็ดเค โหคุณแม่
สัตว์
เย็ดเคคุณแม่เทพสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆเย็ดเค
ไอ้นุกมึงพอจะว่ากูเหนื่อยกูว่า
โอเคค่ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะนุกกี้ก็ดูแลแม่ก่อนเนาะช่วงนี้เขายิ้มหัวเราะได้ก็เลยต้องให้เขาหัวเราะนิดนึงจะได้คลายเครียดนะคะเย็ดเครักคุณแม่เทพมากเลยค่ะรอให้แม่หายดีก่อนเนาะเย็ดเค แม่พูดดิรอให้แม่หายดีก่อนเย็ดเค
โอ้ยเย็ดกับเป็ดเย็ด
พูดหน้าจอรอให้แม่หายดีก่อนเย็ดเค
มันสั่งให้แม่พูดนะแม่เป็นคนที่ไม่พูดหยาบคายนะไอ้เย็ดเข้ไอ้นุก
อ่ะ รอให้แม่หายดีก่อนนะคะเย็ดเคพูดดิ
รอให้แม่หายก่อนนะไอ้เย็ดเข้ไอ้นุกไอ้เย็ดกระโปงมึง
โอเคค่ะเพื่อนๆสนุกสนานแค่นี้พอเนาะเจอกันคลิปหน้า